ไม่รู้จะกินอะไร ขอนำเสนอแฮมเบอร์เกอร์แม่ชม้าย เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันสิ่งเดียวที่จะทำคือกูอยากกินข้าวอ่ะแปะซาปลาช่อนทอดมันหรือจะสั่งกะเพราแล้วมาเป็นกับข้าวอ่ะคุณล่ะ what do you want ก็เลือกมาเลย chicken and crown อ่ะเมนูแนะนำเลยพี่เบอร์เกอร์ตรงนี้ของแม่ชม้ายอ่ะแม่บอกให้ซื้อเบอร์เกอร์ถ้าไม่สั่งนะเออมึงโดนตีแน่เบอร์เกอร์ต้องดีแน่ๆถ้าไม่งั้นคุณแม่เราไม่สั่งเบอร์เกอร์แม่บอกอย่าพูดเพ้อเจ้อรีบไปอย่าเพ้อเบอร์เกอร์หมดแน่เบอร์เกอร์ของชอบคุณแม่ซื้อไม่ทันกูแย่ถูกคุณแม่เบอร์เกอร์
โอ้ยตัวเองกินแฮมเบอร์เกอร์มันจะอ้วนหรือเปล่าอ่ะ
บ้าบอ อ้วนที่ไหนเดี๋ยวค่อยลดน้ำหนัก เอาน่าลองกินดูก่อน วันลดน้ำหนักที่ดีที่สุด คือวันพรุ่งนี้ อย่าแซมแล่มเดี๋ยวสู้ลิง มดตะนอยมาต่อยต้นพริก คนไหนดุกดิก คนนั้นเป็นเกย์ รู้หรือไม่เงาะโรงเรียนโตในสวนไม่ได้โตในโรงเรียน